คุณกำลังฟัง PRD7 Podcast
Hello, everyone, and welcome to อังกฤษติดปาก, your weekly English podcast right here on Podcast PRD7. This is the show where we make learning English fun, simple, and super useful for everyday life. Every week, we'll share must know vocabulary, catchy phrases, and fun language tips to help you speak English more naturally and enjoyably.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการอังกฤษติดปากทางพอดแคสต์ PRD7 นะคะ รายการที่จะพาคุณไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน รวมถึงการแชร์คำศัพท์ที่ติดปากประโยคโดนใจและเกร็ดภาษาอังกฤษสนุกๆ ให้คุณได้เพลิดเพลินในทุกสัปดาห์ค่ะ ใครอยากเก่งภาษาอังกฤษไม่ต้องเครียด มาฟังเราแล้วพูดตามไปด้วยกันนะคะ Let's go. Get ready, it's a trick talk time. สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับรายการอังกฤษติดปากนะคะ ใน EP นี้นะคะ วันนี้เราจะไปพูดถึงเรื่องของกำลังใจนะคะ แล้วก็เรื่องของการพัฒนาตนเองหรือว่า Basic Self Development นะคะ ก็เป็นการพัฒนาตัวเองนะคะ ในการที่จะผ่านสิ่งที่มีอุปสรรคต่างๆได้นะคะ แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยก้าวไปได้อย่างมั่นคงนะ เพียงคำพูดไม่กี่ประโยคก็อาจจะกลายเป็นแสงสว่างเล็กๆ แล้วก็เติมแรงเติมกำลังใจให้เราลุกขึ้นสู้ขึ้นมาใหม่นะคะ วันนี้จะไปเรียนรู้คำศัพท์นะคะ ต่างๆที่เต็มไปด้วยพลังใจเป้าหมายเหมาะสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงานนะคะในการพัฒนาตนเองนะหรือว่า Basic Self Development นั้นมีคำว่าอะไรบ้างนะคะสำหรับ Self Development หรือการพัฒนาตัวเองนะคะคำแรกค่ะ Growth Growth การเติบโต Goal Goal แน่นอนค่ะทุกคนต้องมีนั่นก็คือเป้าหมาย Dream Dream ความฝัน Vision Vision วิสัยทัศน์หรือว่ามุมมอง Mission Mission ภารกิจ Plan Plan แปลว่าแผนการหรือการวางแผนนะคะ Success Success ความสำเร็จ Improvement Improvement การปรับปรุง Change Change การเปลี่ยนแปลงนะคะ นี่ก็เป็นหมวดของการพัฒนาตนเองหรือว่าที่เรียกว่า Self Development นั่นเองนะคะ ไปดูเรื่องของความรู้แล้วก็ทักษะกันบ้างนะคะ หรือที่คำศัพท์จะเรียกว่า skill and knowledge นะคะ ไปดูกันนะคะ skill skill แปลว่าทักษะ Knowledge knowledge ความรู้ Experience experience ประสบการณ์ Ability ability ความสามารถ Creativity creativity ความคิดสร้างสรรค์หรือว่า create นั่นเองนะคะ Leadership leadership ภาวะผู้นำ Communication communication การสื่อสาร Problem solving problem solving การแก้ปัญหา Adaptability adaptability ความสามารถในการปรับตัว และ Critical thinking critical thinking การคิดเชิงวิพากษ์นะคะ อันนี้เป็นความหมายแล้วก็คำศัพท์ที่เกี่ยวกับ skill แล้วก็ knowledge นะคะ นั่นก็คือทักษะความรู้ ไปดูหมวดของแรงจูงใจแล้วก็พลังใจกันบ้างนะคะ motivation and mindset ค่ะ ทุกคนย่อมมี mindset มีแรงจูงใจแล้วก็มีพลังใจแน่นอนนะคะคำแรกค่ะ motivation motivation แรงจูงใจ inspiration inspiration แรงบันดาลใจ Discipline discipline วินัย Mindset mindset ความคิดหรือทัศนคติ Habit habit นิสัย Focus focus สมาธิหรือการจดจ่อนะคะ Determination determination ความมุ่งมั่น Patience patience ความอดทน Confident confident ความมั่นใจ Self esteem self esteem การเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ เราต้องมีแรงจูงใจ มีพลังใจ ต้องมี motivation and mindset ที่ดีนะคะ ไปดูเรื่องของการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาค่ะ learning and progress นะคะคำแรกค่ะ learn learn แปลว่าเรียนรู้ Practice practice ฝึกฝน Improve improve พัฒนาหรือทำให้ดีขึ้น Achieve achieve บรรลุเป้าหมาย Progress progress ความก้าวหน้า Failure failure ความล้มเหลว Success success ความสำเร็จ Challenge challenge ความท้าทาย Opportunity opportunity โอกาส Productivity productivity ผลลัพธ์หรือประสิทธิภาพนะคะทุกคนต้องมีเป้าหมายมีการเรียนรู้แล้วก็การ learning and progress แน่นอนนะคะ ก็เพื่อพัฒนานะคะให้งานนั้นสามารถสำเร็จแล้วก็มีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ ไปดูเรื่องของการสื่อสารแล้วก็การสร้างสัมพันธ์นะคะ communication and relationship นะคะคำแรกค่ะ networking networking การสร้างเครือข่าย Collaboration collaboration การทำงานร่วมกัน Teamwork teamwork ตายตัวเลยค่ะ การทำงานร่วมกันเป็นทีมนะคะ Empathy empathy ความเห็นอกเห็นใจ Feedback feedback ข้อเสนอแนะ Coaching coaching การสอนหรือการเป็นโค้ชนะคะ Mentoring mentoring การเป็นพี่เลี้ยง หรือเราจะได้ยินบ่อยๆคำว่า mentor ใช่ไหมคะ Relationship relationship ความสัมพันธ์ Respect respect ความเคารพ และคำสุดท้าย trust ความไว้วางใจนะคะ นี่ก็เป็นภาพรวมนะคะในเรื่องของการสื่อสาร การสร้างสัมพันธ์นะคะ แล้วก็จะเชื่อมโยงไปเรื่องของการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆนะคะหรือว่า Basic Self Development ค่ะ It's time for sound check. ค่ะ ช่วงนี้นะคะไปดูประโยคที่เป็นการให้กำลังใจนะคะ หรือว่าการฮีลใจตัวเองนะคะ เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยต้องเดินก้าวต่อไป แล้วก็มีความท้าทายต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดู 10 ประโยคกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ Life brings challenge, but encouragement give us strength to keep going. Here are 10 short quotes to inspire your daily life and work นะคะคำแรกนะคะไปดูประโยคแรกกันนะคะ จงเชื่อว่าคุณทำได้แล้วคุณก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ Believe you can and you are halfway there. Believe you can and you are halfway there. ก็ต้องเชื่อมั่นนะคะ คุณได้เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะคะ ก็เป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ ให้เดินต่อไปข้างหน้านะคะ ทุกวันคือการเริ่มต้นใหม่สูดลมหายใจลึกๆแล้วเริ่มต้นอีกครั้ง Every day is a new beginning. Take a deep breath and start again.
Every day is a new beginning. Take a deep breath and start again. นะคะก็ในทุกๆเช้าเนี่ยเราก็ต้องตื่นมาแล้วก็เริ่มต้นด้วยความสดใสนะคะ ใครที่กำลังท้อแท้ใจ ลองสูดลมหายใจลึกๆนะคะ แล้วลองเริ่มกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ความสำเร็จไม่ได้มาจากสิ่งที่ทำเป็นครั้งคราว แต่ว่าทำมาจากสิ่งที่ทำอย่างสม่ำเสมอ Success doesn't come from what you do occasionally, but from what you do consistently. Success doesn't come from what you do occasionally, but from what you do consistently. ความสำเร็จแน่นอนค่ะ ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ เราอยู่เฉยๆเนี่ย ความสำเร็จเนี่ยไม่ได้วิ่งมาหาเราอย่างแน่นอนนะคะ ข้อจำกัดเพียงอย่างเดียวของคุณคือความคิดของคุณเองนะคะ Your only limit is your mind. Your only limit is your mind นะคะ ก็เราไม่ควรจะจำกัดโดยความคิดของเรานะ การเปิดโอกาสให้ตัวเองหรืออิสระทางความคิด ก็ย่อมทำให้เราเนี่ยได้ทำอะไรได้อีกมากมายนะคะ จงทำในสิ่งที่ทำได้ด้วยสิ่งที่มีณที่ที่คุณอยู่ Do what you can with what you have where you are. อีกครั้งนะคะ Do what you can with what you have where you are. ทำในสิ่งที่ทำได้ด้วยสิ่งที่มีอยู่ที่คุณอยู่ ก้าวเล็กๆในแต่ละวันเนี่ยก็ย่อมนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่นะคะ Small step every day and lead to big result. Small steps every day lead to big result นะก้าวไปในแต่ละวันก็สามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ จงฝันให้ใหญ่ทำงานให้หนักและถ่อมตนเสมอ Dream big, work hard, stay humble. Dream big, work hard, stay humble. ฝันให้ใหญ่ทำงานให้หนักถ่อมตนเสมอค่ะ วิธีที่ดีที่สุดในการทำนายอนาคตก็คือการสร้างมันขึ้นมานะคะ The best way to predict the future is to create it. The best way to predict the future is to create it. The best way to predict the future is to create it. The best way to predict the future is to create it. ก็เป็นความหมายที่ดีนะคะว่าในอนาคตไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมานะคะนั่นก็คือการที่ผลมาจากตัวเรานะการกระทำของตัวเราที่สร้างมันขึ้นมานั่นเองนะคะ และนี่ก็คือเนื้อหาดีๆจากรายการอังกฤษติดปากประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังนะที่ติดตามการรับฟังทุกช่องทาง แล้วอย่าลืมนำคำศัพท์หรือประโยคที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ไปฝึกใช้กันดูนะคะ อังกฤษติดปากภาษาอังกฤษง่ายๆที่คุณพูดได้ทุกวัน สวัสดีค่ะ That's all for this week episode of อังกฤษติดปาก Thank you so much for tuning and learning with us. Be sure to practice today's phrases and try using them in your daily conversations. Simple English you can use every day. Bye for now and take care.
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube PRD7 Podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี 99.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง 91.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี 90.25 เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด 92.75 เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว 103.25 เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง PRD7 Podcast.